ฮาวายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็เป็นการเดินทางที่เหมือนจะยาวนานมากเลยท่านผู้ชม สี่วันนะคะ แต่ยาวนานสนุกมากเลย เพราะว่าเดินทางตลอดนะคะ ที่ฮาวายถ่ายมาตรงนี้นะท่านผู้ชมก็มาแวะหาเพื่อนนะคะ แล้วก็เป็นหุบเขาหุบเขาหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่น่าที่จะมีหมู่บ้าน ไม่น่าที่จะมีคนอยู่ได้เลย พอเวลาเราขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็แปลกใจอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนให้รหัสอยู่นะคะว่าเป็นยังไงท่านผู้ชม พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็ดูแผนที่นิดนึง เพราะว่าหมู่บ้านเขาใหญ่มากนะ ในขณะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ดูสภาพแวดล้อมไปท่านผู้ชมนะคะ มันเป็นอะไรที่มีความปลอดภัยมากๆเลยท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่มีหมู่บ้านใดๆตรงนี้เลยนะคะ แล้วที่นี่เนี่ยเขาสร้างแบบหลายแบบเลยท่านผู้ชม เป็นบ้านหลังก็มีนะคะ บ้าน บ้านหลังเนี่ยที่สามารถจอดรถหน้าบ้านได้นะคะ แต่ส่วนของเพื่อนฮาวายเนี่ยนะคะ เขาเลือกเป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ หลังบ้านนี่นะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นการเดินเข้านะคะ รถไม่สามารถเข้าได้นะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ สำหรับฮาวายถามว่าชอบไหมนะคะ ถ้าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าจะซื้อบ้านเนี่ย ฮาวายก็ขอแยกบ้านเป็นหลังๆท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่า เช่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เช่ายังไงก็อยู่ได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นการซื้อเนี่ยนะคะ ฮาวายจะคิดนิดหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะก็จะเป็น เห็นรถจอดหน้าบ้านนะคะ เข้าทางหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นหลายๆแบบด้วยกันท่านผู้ชม แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ ที่นี่ก็ยังอยู่ในเท็กซัสนะคะ ตรงนี้ก็ขับรถนะคะ สิบห้า ชั่วโมงกว่าจะถึงตรงนี้ท่านผู้ชม ฮาวายก็แวะหลายจุดหมายนะคะ แต่ว่าหลายๆที่ก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ชมนะคะ เนื่องจากว่าไม่สะดวกด้วยนะคะ ก็ฮาวายก็หาสักพักหนึ่งนะคะ ก็เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะคะ ขนาดเป็นหมู่บ้านบนเขาขนาดนี้ก็ยังมี stop sign นะคะ ให้หยุดรถค่ะ หยุดนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเป็น กฎจราจรท่านผู้ชมนะคะ มีป้ายก็ต้องหยุดเท่านั้นเองนะคะ ก็สังเกตดูจากหมู่บ้านไปเนี่ยสะอาดสงบเงียบนะคะ แล้วที่นี่เขาบอกว่าเต็มหมดด้วยนะคะ ทั้งซื้อทั้งเช่าอะไรแบบนี้เลยท่านผู้ชม แล้วส่วนของบ้านเพื่อนฮาวายนะคะ ก็รถก็เข้าทางนี้ค่ะ แล้วก็จอดนะคะ จอดรถแล้วก็จะมีประตูเข้าที่บ้านเลยนะคะท่านผู้ชม ส่วนหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ เดินเข้าเดินออกนะคะ ถามว่าชอบไหมโดยส่วนตัวแล้วมันน่ารัก เหมือนบ้านในการ์ตูนท่านผู้ชม แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นบ้านจริงๆที่ต้องอาศัยอยู่ทั้งชีวิตเนี่ย ฮาวายไม่ชอบนะ แล้วล็อกซี่เนี่ยนะคะ โอ้โห นะคะ ติดตามตลอดท่านผู้ชม ขนของเข้าของออกนะคะ คือแบบนั่งจ้องตลอดเวลาเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ฮาวายก็จะแอบมองพฤติกรรมเขาเสมอค่ะ และฮาวายคิดว่านะ เขาเป็น เป็นหมาที่ให้ความบันเทิงท่านผู้ชมให้ทั้งความสุขความปวดหัวยังบอกไม่ถูกนะคะ การเลี้ยงหมาครั้งนี้ได้มีประสบการณ์มากๆเลย แล้วก็ยังเรียนรู้ต่อไปค่ะ แล้วก็ฮาวายจะนำเสนอนะคะ ทางสวยๆอีกท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ฮาวายก็ไปก่อนค่ะ มาแชร์หมู่บ้านบนเขาสูงนะคะ ก็ยังจะมีคนไปสร้างอยู่บนนั้นอีกท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดีเดินทางปลอดภัยค่ะ ทำอะไรก็เฮงเฮงเฮงวันนี้สวัสดีค่ะ